สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้จะมาขอเล่าถึง หลวงตาม้าอธิบายเรื่องความเสื่อมของโลกในอนาคตอันใกล้นี้ โดยวันนี้กระผมขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวบทสนทนาลูกศิษย์กับหลวงตาม้ามาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันนะครับ โดยลูกศิษย์ได้ถามหลวงตาว่า อย่างอายุกับและอายุช่วงอายุไขต่างๆของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์นี้บางครั้งพวกนักวิทยาศาสตร์เขาจะชอบบอกว่า อายุของโลกมนุษย์ มันไม่มียาวขนาดตามตำราอะไรต่างๆ หลวงตาจึงตอบว่า ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก เขาไปไม่ถึง ศิษย์เลยพูดขึ้นมาว่า จริงๆมันยาวกว่าที่เขารู้หลวงตาก็ตอบว่ายาวมากนะ ศิษย์เกิดความสงสัย ก็เลยถามต่อก็คือโลกใบนี้เลยเหรอ หลวงตาก็ตอบว่าใช่ ลูกศิษย์ก็พูดขึ้นมาอีกว่า แสดงว่าเขารู้ไม่จริง หลวงตาบอก เขารู้ตามที่รูปลักษณ์ อย่างเขาไปเจอซากสัตว์โบราณ มันก็ไม่มีทุกส่วนอยู่ในโลกนี้หรอก มันมีเป็นบางที่เท่านั้นเองใช่ไหม ลูกศิษย์ตอบครับ เพราะของเก่ามันสลายไปหมดหาไม่ได้เขาก็ไม่รู้ หลวงตาได้อธิบายเพิ่มเติมว่า มันเป็นธรรมดาของโลก เพราะฉะนั้น โลกนี้เราจะเอาอะไรไป เอาไปไม่ได้สักอย่าง เพียงแต่อาศัยเท่านั้นเองจริงไหม ทุกคนอาศัยอยู่ในโลกนี้แล้วก็ตาย แล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็อาศัยใหม่ มันก็แย่งกันยิงกันตีกันด่ากัน เอารัดเอาเปรียบกันใช่ไหม ในโลกนี้มันมีอยู่แค่นี้เห็นแต่ประโยชน์ตนบ้างพรรคพวกตัวเองบ้าง มันก็อย่างนี้แหละสังคมโลกในสภาพปัจจุบัน หลวงพ่อท่านว่าให้ดูอดีตมาเปรียบเทียบปัจจุบันมันจะเป็นอนาคตท่านว่า ให้ดูย้อนลงไปสัก100 ปีหลัง แล้วก็ย้อนมา50 ปี30 ปี40 ปี10 ปีแล้วก็ปีที่แล้วใช่ไหม แล้วก็ปัจจุบันทุกคนในโลกทำอะไรมั่ง ทำอะไรแก้ไขอะไรพวกนี้ ถึงปัจจุบันนี้ นั่นคืออนาคตของพวกมนุษย์ อย่างประเทศไทยตอนนี้นะ วุ่นวาย มีทุกอย่าง เพราะมันเปลี่ยนแปลงมาเมื่อเริ่มเปลี่ยนแปลง มาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงสังคมนะ สังคมที่ไม่ดี อารยธรรมเมืองนอกเข้ามาก่อน แล้วก็ผู้ใหญ่เปลี่ยนแปลง สมัยก่อนหยุดวันพระกับวันโกน แล้วมาเอาแบบฝรั่ง ศิษย์เลยถามขึ้นมาว่า มาเปลี่ยนเอาวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดแทนใช่ไหมครับ หลวงตาตอบว่าใช่ ทีนี้คนไม่เข้าวัด มันไม่ใช่วันพระ พอวันพระ มันไม่ตรงวันอาทิตย์ มันก็ไม่เข้า มันก็ห่างไปเรื่อยๆใช่ไหม ศิษย์ก็ตอบว่าใช่ครับ ตอนนี้ปฏิทินบางอัน ยังไม่มีวันพระเลย หลวงตาจึงถามต่อ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ถามเด็กรู้ไหมพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไร เด็กในเมืองนะอ่านตำรา พระพุทธเจ้าเกิดที่นั่น ลูกศิษย์จึงพูดว่า ท่องได้อย่างเดียว บางคนไม่รู้อะไรเลย บางคนเป็นอาจารย์สอนพุทธศาสนา ก็ยังไม่รู้เลย เพราะมีหลายคนท่องได้แต่ในตำราอย่างเดียว หลวงตาจึงพูดเสริมขึ้นมาอีกว่า ไม่ใช่แค่อาจารย์สอนพุทธศาสนา แม้แต่มหายังไม่รู้เลย เรียนนักธรรม ลูกศิษย์บอกว่ามันต้องปฏิบัติอย่างเดียว หลวงตาจึงอธิบายเพิ่มเติมอีกว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้มีโลก ไม่มีโลกเกี่ยวข้องนะ พุทธก็คือพุทธ จะเอาพุทธมาเรียนทางโลก มันไม่ใช่ คนจะบวชเรียน แต่เรียนทางโลก ไม่ใช่อีกแหละ เรียนไปก็ไปไม่รอด อย่างดีๆก็เป็นเจ้าคณะตำบล อำเภอ เจ้าคณะ เป็นสมเด็จ เป็นอะไร คุณก็ปกครองไม่ได้อีกแหละ ใช่ไหม คุณไม่รู้อะไรเลย กฎข้อบังคับอะไรเนี่ย ไม่รู้ทั้งนั้นแหละ ไม่รู้นะ นี่ตามสภาพความจริงนะ แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะ ลูกศิษย์ก็เลยตอบว่า ก็วุ่นวาย หลวงตาได้พูดเพิ่มเติมมาอีกว่า วุ่นวายนะ วุ่นวายทุกส่วนในประเทศไทยตอนนี้ แม้แต่หมู่บ้านเล็กๆนี่ ลองประชุมกันสิ เถียงกันนะจริงๆ แค่บ้านเล็กๆนี้ ก็ยังดีนะ หมู่บ้านตรงนี้ เด็กมันยังเข้าวัด ลองนึกดู นึกดู อะไรจะเกิดขึ้น ลองนึกก็แล้วกัน ไม่ต้องไปดูหมอหรอก ดูดูเห็นเห็นนี่แหละ ไม่ต้องไปหลับตาดู ก็ได้เห็น แล้วหลวงตาก็หัวเราะ ลูกศิษย์ก็พูดว่าเห็นกันอยู่ทุกวัน หลวงตาจึงแนะนำเพิ่มเติมว่า ถ้างั้นเอาตัวรอดก็แล้วกัน โรคก็กินสารพัดโรคณตอนนี้เพราะอะไรล่ะ ที่โรคมันกินทุกวันนี้ คนแก่อายุมากๆนี่ 30-40 ทุกวันนี้ เบาหวานความดันมะเร็ง โรคยอดฮิต เกิดจากการดูทีวีเกิดจากสภาพของสังคม เกิดจากการด่าทอกัน เกิดจากการเอารัดเอาเปรียบเกิดจากอาหารเกิดจากลมหายใจ หายใจเข้า อาหารที่กินสภาพสังคมที่อยู่ แค่ดูทีวีนี่ก็ อารมณ์มันก็ไปตามทีวีแล้ว ลูกศิษย์จึงพูดเสริมขึ้นมาว่า มีแต่ละครตบตบตีตีกัน หลวงตาบอกว่า พอดูปั๊บน้ำตาก็ไหลแล้วบางคนน่ะ คือสภาพร่างกายมันอัดทุกวันนะเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็น้ำตาไหล อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ถ้าลองให้คนแก่สองคนมา อีกคนไปทางนู้นอีกคนมาฝึกไหว้พระสวดมนต์ทำใจสบายทุกวันแค่ก่อนนอนนะไม่ต้องเอามาก หน้าตาก็ไม่เหมือนกันแก่แล้วนี่ความทุกข์ก็ไม่เท่ากัน ความทุกข์เท่ากันแต่ไม่เท่ากัน ลูกศิษย์ก็ได้พูดเสริมขึ้นมาว่า เกิดเหมือนกันแต่ก็รับไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ หลวงตาตอบว่าใช่ นี่เรียนปริญญาเอกพุทธศาสนา แล้วท่านก็หัวเราะ เราอธิบายให้เขาไม่ได้หรอกติดอยู่แต่ในหนังสือ ไม่มีทางหรอกแค่พูดถึงโลกวิญญาณเขาก็ไม่เอาแล้ว ลูกศิษย์เห็นด้วยกับหลวงตา แล้วก็บอกว่า กระผมก็ไม่เอาแล้ว เขาต้องถามว่าเอามาจากบทไหนตำราไหน เอามาจากที่ไหน หลวงตาฟังแล้วก็หัวเราะใช่ ก็นั่นน่ะสิไม่ได้หรอก แต่ทางโลกถ้าไม่มีพวกอย่างนี้ เขาก็จะไม่ยอมฟังอะไรเราก็ลำบาก ลูกศิษย์ว่า หลวงตาจึงอธิบายว่า ทุกคนรู้นะ ตามสภาพของความเป็นจริง เขารู้ไม่มีใครไม่รู้หรอกแต่มันทนไม่ได้เท่านั้นเอง รู้ทุกคนนะ ไม่ต้องไปถามธรรมะ เห็นอยู่ธรรมะแล้ว มีคนถามเหมือนกันผมจะพิจารณาอะไร เรื่องปัญญาถึงจะเกิด ไม่ต้องไปพิจารณาหรอกมองให้เห็นแล้ว ถ้าคุณพิจารณาสังคมทุกวันนี้ก็เห็นแล้ว เอาแค่ครอบครัวคุณให้เห็นตัวคุณเองตัวเราเองคนอื่นใกล้ๆก็เห็นแล้ว ไม่ต้องอะไรมากลูกศิษย์ก็บอกว่ามันดูได้หมดอยู่แล้วแต่ไม่ค่อยชอบดู หลวงตาได้อธิบายว่า หนีไปทำกรรมฐานตามสถานที่ที่เขาอบรมกันมั่งอะไรกันมั่ง หลวงพ่อดูท่านว่าไม่ต้องไปไหนดูตัวเองนี่แหละ ทำใจสบายสบาย ไหว้พระสวดมนต์อยู่บ้านนี่แหละปรับจิตปรับใจ ปรับธาตุอยู่ที่บ้านนั่นแหละ มันไม่ไปไหนหรอก กรรมฐานมันอยู่ที่เรานี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหน ลูกศิษย์ถามว่า ถ้าเราทำได้ที่ไหนก็เหมือนกันใช่ไหมครับ หลวงตาก็บอกว่า ไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหน ท่านบอกว่าแม้แต่วิชาอาคมพวกนี้ เราไม่ต้องเรียนกับคนก็ได้ ไปเรียนกับพรหมก็ยังได้เลย เรียนกับเทวดาก็ได้ เพราะท่านยังเกิดอยู่นะ ท่านก็สอนอยู่ เพียงแต่จะไปหาท่านได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ จะเรียนวิชาอะไรมีหมด คนเราอีกหน่อยมันก็กลับไปสภาพเดิมไม่มีอะไรเที่ยงในสรรพสัตว์ในโลกนี้ มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป ยุคนี้มันเป็นยุคที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง สภาพของสังคมมันกำลังจะเปลี่ยน จิตมันเสื่อมไปเรื่อยๆก็มันเปลี่ยนลูกศิษย์จึงถามหลวงตาว่าหลวงตาครับถ้าน้ำท่วมจริงๆแล้ว ไทยจะติดจีน พวกจีนลาวพม่าไปไหนหมดครับหลวงตาบอกว่า จีนแตกนะ จีนก็จะมีความวุ่นวาย เพราะว่าวาตภัยก็เยอะกว่าประเทศอื่น เปลี่ยนไปหมดนะทั่วโลกเลย เกิดวาตภัยเกิดอุทกภัยเกิดอะไรพวกนี้แหละต่อจากนั้นก็จะเป็นสงครามโลกในอีกประมาณ10 ปีนี้ โดยบทสนทนานี้ได้มีการเผยแพร่ตั้งแต่ปี 2012 นี่ก็ปี 2021 แล้วอีกแค่ปีเดียวก็จะครบ10 ปีตามที่หลวงตาบอกไว้ มาลุ้นกันดูนะครับว่าปีหน้าจะเกิดสงครามโลกจริงหรือไม่ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ